สามารถควบคุมได้เลย ซ้ายขวา โทรก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองกดโทรให้ดูนะ แต่ผมจะไม่รับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมัน Echo เห็นไหม จะมาสอนติดตั้งกล้องวงจรปิดน้องหุ่นยนต์ตัวนี้ นี่ตัวนี้เองนะครับ จริงๆเขาปิดหน้าลงมาได้แบบนี้ด้วยนะ นี่นะครับ เป็น private mode แล้วกันนะ ปิดเลนส์จะมองไม่เห็นนะ ตัวนี้นะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งกันเลย หลายคนนะครับที่ซื้อกล้องวงจรปิดตัวนี้ไป หรือว่าเป็นกล้องวงจรปิดรุ่นอื่นๆ ไม่ได้ซื้อ micro เอส ดี card ไป ตัวนี้เป็น micro เอส ดี card ของ Homall เอง ผมแนะนำให้ใช้ของ Homall นะครับ เพราะว่าจะได้ใส่กล้องดูย้อนหลังจะได้ไม่มีปัญหา ลักษณะ micro เอส ดี card จะเป็นแบบนี้ วิธีการใช้งานก็คือใส่ไปที่หัวน้องหุ่นยนต์ เลื่อนเลื่อนหัวลงมาแบบนี้เลย ก้มหัวน้องลง ใส่เข้าไปเลยครับ กดเข้าไปแบบนี้ แค่นี้เองครับ เสร็จนะครับ ขั้นตอนการใส่ micro เอส ดี card น้องหุ่นยนต์นะครับ จะใช้สายด้านหลังเป็น Type C เสียบเข้าไปเลย เสียบอะแดปเตอร์ที่ปลั๊กไฟ รอน้องบูตขึ้นมาก่อน น้องหุ่นยนต์จะใช้แอปชื่อว่า iCAM สามหกห้า ดาวน์โหลดมาแล้วสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย จะเจอกับหน้านี้ อ่า ตอนนี้น้องกำลังบูตขึ้นมานะ เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนนะครับ กล้องตัวนี้ความละเอียด ห้า เอ็ม พี นะครับ มีฟังก์ชันการโทร มีระบบติดตามนะครับ ภาพกลางคืนเป็นขาวดำ เป็นระบบเสียง two way นะครับ สามารถหมุนได้
การเริ่มต้นกล้องเสร็จสมบูรณ์ และรอให้สุดที่เพิ่มเข้ามา
โอเคนะครับ ตอนนี้น้องพร้อมที่จะเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปในมือถือแล้วนะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ จะเจอกับหน้านี้นะครับ ให้เราเช็คก่อนว่ากล้องมี คิว อาร์ Code ไหม นี่ คิว อาร์ Code อยู่ด้านใต้ของฐานน้องหุ่นยนต์นะครับ ให้เราสแกนเข้าไปเลย แบบนี้ พอสแกนจะเจอกับหน้านี้นะครับ
การเริ่มต้นกล้องเสร็จสมบูรณ์ และรอให้สุดที่เพิ่มเข้ามา
ให้เราใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของบ้านเพื่อนนะครับ อินเทอร์เน็ตตรงนี้จะต้องเป็นอินเทอร์เน็ต สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นนะครับ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi เลยครับ กดขั้นตอนถัดไป เขาจะแสดง คิว อาร์ Code ตัวนี้ขึ้นมา นำน้องหุ่นยนต์นะครับ ไปสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ โดย โดยหันเลนส์นะครับ เลนส์จะอยู่ตรงนี้ เข้าไปที่ คิว อาร์ Code ครับ ระยะประมาณนี้ จนได้ยินเสียงนะ
ได้รับข้อมูลการจัดสรรเครือข่ายเชื่อมต่อเราเตอร์
อ่า ต้องได้ยินเสียงนี้นะครับ แล้วกดไปที่ติ๊กตรงนี้นะ ฉันได้ยินเสียง ขั้นตอนต่อไปครับ รอสักครู่ครับ
การเชื่อมต่อเราเตอร์สำเร็จการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเสร็จแล้ว
เพียงเท่านี้ก็เป็นการเซตกล้องออนไลน์ กล้องน้องหุ่นยนต์ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ตั้งชื่อครับ กล้องหุ่นยนต์ ขั้นตอนนี้กดอย่าพึ่งนะครับ นี่นะครับ กล้องหุ่นยนต์ ง่ายใช่ไหมครับ วิธีการเซตกล้องหุ่นยนต์ นี่เช็ดเลนส์ซะหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ภาพชัดด้วยนะ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู หันน้องไปทางแสงดีๆหน่อยนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ คือเอาไว้ตั้งโชว์บนชั้นเนียนๆเนี่ย ถ้าไม่รู้เลยนะ ว่าเป็นกล้องนะครับ เนี่ย ชั้นโชว์อะไรพวกนี้เราสามารถเอากล้องน้องหุ่นยนต์ไปตั้งไว้ได้เลยนะครับ มีแจ้งเตือนด้วยนะครับ ตรวจพบบุคคล เห็นไหม อ่ะ นี่นะครับ ก้มเงย smooth มากๆ วิธีการดูย้อนหลังก็คือเข้าไปที่ตรงนี้ครับ แต่เราต้องใส่ micro เอส ดี card ก่อนนะ เราถึงจะดูย้อนหลังได้ นี่นะครับ ไฟล์ย้อนหลัง นะครับ ก็เพื่อนๆที่ยังเซตไม่เป็น ก็ลองนำวิธีของผมไปทำตามดูนะครับ ติดปัญหาอะไร คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้